ความขยันหมั่นเพียร ความเพียรที่ถูกต้องเป็นธรรมและพึงประสงค์นั้น คือความเพียร ที่จะกำจัดความเสื่อมให้หมดไป และระวังป้องกันมิให้เกิดขึ้นใหม่อย่างหนึ่ง กับความเพียร ที่จะสร้างสรรค์ความดีความเจริญให้เกิดขึ้น และระวังรักษามิให้เสื่อมสิ้นไป อย่างหนึ่ง ความเพียรทั้งสองประการนี้ เป็นอุปการะอย่างสำคัญแก่การปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน ถ้าทุกคนในชาติ จะได้ตั้งตน ตั้งใจอยู่ในความเพียรดังกล่าว ประโยชน์และความสุข ก็จะบังเกิดขึ้นพร้อม ทั้งแก่ส่วนตัว และส่วนรวม ประเทศชาติของเรา ก็จะสามารถรักษาความเป็นปกติ มั่นคง พร้อมกับพัฒนาให้เจริญรุดหน้าไป ได้ดังปรารถนา ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล จงอภิบาลรักษาประเทศชาติไทยให้ปลอดพ้นจากทุกข์ จากภัย จากอันตรายทุกสิ่ง และบันดาลความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ให้สำฤทธิ์แก่ประชาไทยทุกคนพร้อมทุกประการ